สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Update นะครับ รายการที่เราจะมาเล่าข่าวนะครับ เกี่ยวกับวงการหนังวงการภาพยนตร์นะครับ ว่าหนังที่เราดูเนี่ยกว่ามันจะมาเป็นหนังเนี่ยมันมีเรื่องราวนู่นนี่นั่นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใน EP แรกที่ผมเคยทำไว้เมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อน มันก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเรียกว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะ ผมก็เลยคิดว่าเอามาทำต่อดีกว่านะครับ และใน EP นี้ครับเราจะมาพูดถึง christian bale ครับดาราที่เป็นพระเอกที่หลายคนชื่นชอบชื่นชอบโดยเฉพาะตัวผมเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก christian bale นะครับก็คือคนที่แสดงเป็นแบทแมนในแบทแมน The Dark Knight นะครับแบทแมนที่เป็นเวอร์ชันที่ผมรู้สึกว่าน่าจะดังที่สุดและดีที่สุดไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ผมเชื่อว่าดังที่สุดอย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากว่าคุณยังนึกภาพไม่ออกเห็นภาพคนนี้ยังนึกภาพไม่ออกอีกก็แนะนำให้ไปหาดูซะนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผมแล้วนะครับสำหรับ christian bale นะก็จะมีที่ผมแนะนำตอนนี้นะก็จะมีแบทแมน The Dark Knight นะครับแล้วก็ Ford v Ferrari นะสองเรื่องนี้โอ้โหโคตรมันห้ามพลาดอ่ะมาฟังกันต่อนะครับสำหรับหนังเรื่องใหม่ของ christian bale ครับนั่นก็คือ Thor Love and Thunder นั่นเองครับและทีนี้ครับหนังเรื่องใหม่เนี่ยจากรายงานล่าสุดนะครับทางด้านของ christian bale เนี่ยมีการเปิดเผยเบื้องต้นนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะแสดงเป็นตัวร้าย แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นตัวร้ายตัวไหนนะครับจริงๆก็มี list รายชื่อมา 2-3 ชื่อนะครับที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับตามภาพที่ผมขึ้นให้เลยนะครับและทีนี้ครับสำหรับ Thor Love and Thunder เนี่ยก็จะเป็นภาคที่4นะครับของหนังซีรีส์ Thor นะครับจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ได้ไหมว่าคือมันเป็นภาคต่อมานั่นแหละนะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยครับที่เบื้องต้นที่เขาแบบแจ้งมานะครับก็คือนาตาลีพอร์ตแมนครับจะรับหน้าที่กลับมาแสดงในเรื่องนี้แล้วก็จะได้รับบทบาทใหญ่สำคัญคือจะเป็นทอเวอร์ชั่นผู้หญิงครับซึ่งทอเวอร์ชั่นผู้หญิงเนี่ยจริงๆมันมีมาแล้วใน comic ประมาณ 1-2 ปีนะประมาณนี้ range ประมาณนี้ผมจำเวลาที่ชัวร์ๆไม่ได้นะฮะซึ่งเชื่อว่าจะเป็นทางแยกของทอเวอร์ชั่นหลักครับหมายถึงว่าทอเวอร์ชันผู้ชายที่คริสแฮมเวิร์ธเป็นคนแสดงอ่ะว่าต่อไปนี้เนี่ยเรื่องทอเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน คือถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูภาคที่ 3 ของเรื่องทอนะครับไปภาคแร็กนาร็อกก็คือตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นทอเนี่ยไปกับ Guardian of Galaxy ครับเขาก็เลยกลายเป็นว่ามีการคิดไว้คำนวณไว้ว่าต่อไปเนี่ยทอเนี่ยไอตัวที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะไปอยู่ในแก๊ง Guardian เลย แล้วทีนี้เรื่องทอต่อไปเนี่ยจะเป็นเจนนี่ฟอสเตอร์หรือว่าคุณนาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยมารับหน้าที่เป็นคนสานต่อแทน ซึ่งมันก็ดูมีความเป็นไปได้อันนี้เป็นทฤษฎีที่เขาคิดกันขึ้นมา แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกนะครับสำหรับเจนนี่ฟอสเตอร์หรือว่านาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้นาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยเขามีปัญหากับผู้กำกับของเรื่องทอครับในภาคที่2นะครับ The Dark World เหมือนกับไม่พอใจอะไรกันสักอย่างนี่แหละอันนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าแบบตอนแรกนาตาลีพอร์ตแมนก็บอกกูไม่เล่นมึงแล้วทอเนี่ยกูช่างแม่ง fuck that เป็นซามูเอลแจ็คสันเลยมึง
On the motherfucker. Motherfucker.
Motherfucker. I'm a mushroom cloud laying motherfucker, motherfucker.
ผู้กำกับคนใหม่คือไทก้าไวติติเนี่ยก็แบบว่าไปคุยครับว่าเอ้ยนาตาลีเธอ มาเล่นให้เราหน่อยมันต้องเป็นเธอเท่านั้น ซึ่งทางค่าย Marvel Studio เนี่ยก็ request ด้วยนะครับว่าอยากให้นาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยมาเล่นมาเป็นทอคนใหม่ให้หน่อยอะไรไม่ใช่ทอคนใหม่ทอเวอร์ชั่นผู้หญิง ที่ผมต้องพยายามพูดให้มันถูกให้มันแบบว่าไม่อยากจะพูดว่าเป็นทอคนใหม่เพราะว่าทอซึ่งเป็นเวอร์ชันผู้ชายเนี่ยมันก็ยังอยู่อย่างแน่นอนครับเพราะถ้าหากว่าดูตามสัญญาที่คริสเวิร์ดมีกับทาง Marvel Studio เนี่ยมันก็ยังอยู่ในระยะอีกยาวเลยพอสมควรนะครับซึ่งไอ้ทฤษฎีที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าทอเวอร์ชันผู้ชายจะไปอยู่กับ Guardian of Galaxy เนี่ยมันมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นมาอีก เนื่องจากในภาค Thor Love and Thunder ภาคที่ 4 เนี่ยนะครับจะมีตัวละครจาก Guardian of Galaxy เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยครับในภาคนี้นั่นก็คือ Star-Lord นั่นเองครับหรือว่าคริสแพทนะฮะที่เราเห็นอยู่ในภาพณขณะนี้นะครับตรงนี้เนี่ยได้มีการ confirm แล้วนะครับว่าคริสแพทเนี่ยจะได้เข้ามาแบบว่าร่วมแสดงสมทบนะเขาแบบว่าคืออาจจะไม่ได้ออกมาเยอะอาจจะออกมาแป๊บเดียวแป๊บๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นตอนสุดท้ายหรือเปล่าที่คริสแพทมา ก็คือแบบว่าพอในเมื่อตอนนี้ก็มีเจนนี่ฟอสเตอร์เป็นทอคนใหม่แล้ว นายมากับพวกเราเถอะโอ้โห แบบนี้ เป็นไม่ได้นะ เป็นไม่ได้นะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย Star-Lord จะมาในภาคนี้ทำไม แต่ผมย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเบื้องต้นนะครับที่ได้มีการพูดคุยกัน อันนี้เป็นแฟนที่เขาคุยกันนะว่าพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า กลับมาที่ christian bale กันต่อครับ ทีนี้คือจาก christian bale เนี่ยเขาได้มีภาพล่าสุดนะครับเป็นภาพหลุดออกมานะครับเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า christian bale เนี่ยได้เดินทางไปที่ออสเตรเลียครับเพื่อที่จะทำการเหมือนว่า shooting อันนี้ภาษาวงการบันเทิงวงการภาพยนตร์นี่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่เป็นเหมือนกับว่าการมาเตรียมตัวก่อน คือได้มาลองทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงาน ได้มาลองสวมชุดที่จะต้องแสดงแล้วก็แบบว่าทำการถ่ายรูปแบบว่า shooting day อ่ะประมาณ feel ประมาณนี้นะเพื่อแบบว่าดูว่าเอ้ยพอถ่ายรูปเป็นภาพออกมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรขาดตกบกพร่องอีกไหมหรือต้องเสริมอีกไหมซึ่งถ้าหากว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นภาพนะครับของ Thor Love and Thunder ที่อาจจะเป็นโปสเตอร์หรือว่าภาพที่เป็นแบบภาพโปรโมทอะไรประมาณนี้ประมาณในช่วงเกือบเกือบปีใหม่นะครับแล้วตัวหนังเนี่ยก็จะเริ่มถ่ายทำในเดือนมกราปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการระบุออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับว่าหนัง Thor Love and Thunder เนี่ยจะออกฉายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 2022 ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตายกันก่อนนะครับถึงแม้ว่าโลกเราปัจจุบันมันจะโหดร้ายซะเหลือเกินไม่ว่าจะโรคโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับชีวิตมันอยู่ยากเหลือเกินแต่ว่าอยู่รอดูกันก่อนนะครับและหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่เราควรจะจับตามอง christian bale ในหนังเรื่องนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแกไม่ได้เป็นคนรับงานง่ายๆนะครับแกเป็นคนดูบทก่อนดูหนังโดยรวมก่อนว่าเอ๊ะจะอะไรยังไงต่อให้เงินมากแค่ไหนเนี่ยถ้าหากว่าแกไม่ชอบแกก็ไม่เล่นนะครับอย่างที่เรามีประสบการณ์กับ The Batman นี่นะครับคือ Batman เนี่ยที่ผมบอกไปช่วงเบื้องต้นนะครับว่าไตรภาค Batman ที่คริสโตเฟอร์โนแลนเป็นคนกำกับแล้ว christian bale เป็นคนแสดงเป็นพระเอกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสามารถทำเงินได้เยอะมากเลยนะครับ3ภาคนั้นน่ะ christian bale ได้เงินจาก 3 ภาคนั้นประมาณ 50 ล้านเหรียญสหรัฐครับและด้วยความที่มันประสบความสำเร็จเอามากๆเลยเนี่ยทางค่าย Warner Brother หรือว่านายทุนที่ให้สร้างหนังเนี่ยก็แบบว่า christian bale มาเล่นเป็นแบทแมนต่อให้เราหน่อยนะเราเนี่ยอยากให้นายมาแสดงจังเราอยากได้เงินเยอะแค่ไหนก็ได้โดยในช่วงนั้นหลังจากปี 2013 นะครับตอนนั้นเนี่ยค่าย DC นะครับก็พยายามที่จะแบบว่าทำรวมทีม Avenger ภาคของตัวเองก็คือหนังชื่อว่า Justice League นั่นเองครับที่เอารวมพวก Wonder Woman พวกอะไรนะมารวมตัวกันใช่ไหมทีนี้เนี่ย Warner Brothers ก็บอกว่าเนี่ย christian bale 3ภาคแรกที่นายเล่นเนี่ยได้50 ล้านใช่ไหมแต่ถ้านายมาเล่น Justice League เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยเอาไปเลย50 ล้านเหรียญหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,500 ล้านบาทครับซึ่ง christian bale ปฏิเสธครับเขาไม่เล่นครับไม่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 จะเอาเงินมาล่ออย่างนี้ไม่เอานะไม่ชอบโดย christian bale เนี่ยเบื้องต้นนะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อครับประมาณว่าเขามีความรู้สึกว่าแบทแมนตัวละครของเขาเนี่ยมันพอแล้วเขารู้สึกเต็มอิ่มแล้วกับการเป็นแบทแมนแล้วก็อยากจะไปทำอย่างอื่นแต่เหนือเหตุผลใดครับมันมีอยู่ในหนังสือเนี่ยครับหนังสือที่ชื่อว่า Beyond Batman The Unauthorized True Story of Christian Bale and His Dark Knight ได้ละมาชื่อหนังสือมันจะอ่านยากไปไหนเนี่ยนั่นแหละครับเหมือนกับว่าคนสนิทใกล้ตัวของ christian bale เนี่ยได้พูดนะครับประมาณว่าที่เขาไม่เป็นแบทแมนต่อในหนังเรื่อง Justice League เนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้แบทแมนเวอร์ชั่นที่เขาแสดงเนี่ยกลายเป็นเหมือนไอรอนแมนของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์แสดงเป็นไอรอนแมนไม่ดีนะแต่ว่าไอรอนแมนของ Marvel เนี่ยมันถูกมองในฐานะตัวทำเงินมากกว่าครับเป็นแค่แบบถ้ามีไอรอนแมนแม่งคนดูแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบเอามาหาตังค์อย่างเดียวอ่ะสำหรับ christian bale แล้วเนี่ยเขาคงไม่ชอบแบบนั้นครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่แบบว่าเหมือนกับให้คุณค่ากับงานของตัวเองมากๆครับไปเล่นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีมูลค่าทางศิลปะแล้วก็มีมูลค่าทางภาพยนตร์ซะมากกว่าแต่ christian bale ก็เคยพูดแง้มๆออกมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าอยากให้เขาเนี่ยมาเล่นเป็นแบทแมนอีกครั้งต้องให้ทางด้านของคริสโตเฟอร์โนแลนคือคนที่กำกับแบทแมน3ภาคนั้นอ่ะมาเสนอไอเดียให้เขาใหม่ครับคือต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะถ้าคนอื่นเนี่ยยังไม่อยากตัดสินใจอารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าหนังที่ christian bale เล่นเนี่ยเขาจะต้องเลือกบทแล้วก็เลือกแล้วก็มีความสนใจโดยส่วนตัวอย่างแน่นอนครับคือ christian bale เนี่ยเป็นพวก method actor ครับก็คือเป็นแบบพวกที่แบบว่าท่านเล่นเป็นใครแล้วเนี่ยก็ไปให้สุดเลยอย่างที่เราเห็นนะครับบางทีแกก็ไปเป็นไอ้ก้างปลานี้บ้างบางทีก็เป็นพี่อ้วนนี้บ้างนะครับในแต่ละเรื่องคือแกก็เล่นไปสุดเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นเหมือนกันเรื่อง Ford v Ferrari เอาจริงแกเล่นเป็นเคนไมแบบหน้าตาสีหน้าท่าทางน้ำเสียงแบบคือมันกวนตีนแบบเคนไมจริงๆอ่ะอันนี้ผมอยากให้ไปดูจริงๆอันนี้อวยชิบหายเลย <coughs> ทีนี้มาดูกันต่อครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าหากว่าถามว่าการให้50 ล้านกับ christian bale ในหนัง Justice League เนี่ยมันคุ้มค่าไหมต้องบอกเลยว่าคุ้มครับตรงนี้ต้องไปเชื่อมกับ Iron Man อีกครั้งนะครับของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางด้านของ Marvel ครับก็มีเป็นหนัง The Avenger ภาคแรกใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ก็ได้ประมาณ50 ล้านเหรียญเหมือนกันครับก็ได้เงินเนี่ยในช่วงเล้งนี้เลยนะแล้วถามว่ามันคุ้มไหมเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่า The Avenger ภาคแรกเนี่ยสามารถทำเงินได้สูงถึงประมาณ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับอีกแค่50 ล้านเหรียญที่จ่ายให้โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ไปเนี่ยโอ้ยสบายสบายสบายดังนั้นเนี่ย christian bale ก็เลยมองว่าโอ้ ที่อยากให้มาเล่นใน Justice League เยอะขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าอยากแบบว่าดึงคนดูใช่ไหม เพราะว่าอยากให้แบบคนจะไม่ได้ดูมาดูเราเล่นเป็นแบทแมนจะได้ฟันเงินเยอะๆจะได้ทำเงินเป็นพันล้านเหมือน The Avengers ใช่ไหม ถ้าแบบนั้นเนี่ยไม่โอเค แสดงว่าไม่ได้เห็นถึงคุณค่าในฝีมือที่เขาแสดงครับ เห็นเพียงแค่ก้อนเม็ดเงินทางธุรกิจเท่านั้นเอง แต่นั่นก็เป็นเหตุผลของ christian bale คนเดียวนะครับ เรื่องจริงเนี่ยทางค่าย Warner Brothers เห็นอย่างไรเราก็ไม่มีทางรู้ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะครับฐานะแฟนหนังเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะครับก็อยากให้ christian bale เนี่ยรับหน้าที่เป็นแบทแมนนะครับ เพราะตอนที่เปลี่ยนนักแสดงไปเป็นไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรวะเบนอะไรนะ ชื่อเบนอะไรนะ ไม่ยอมแพ้ search ก็ได้วะอ๋อเบนเอฟเฟล็กนี่ยังไม่ต้อง search เลยตอนที่เป็นเบนเอฟเฟล็กนะคนก็ด่ากันชิบหาย แล้วตอนนี้แบทแมนคนใหม่ที่เป็นโรเบิร์ตแพตติงตันเนี่ย คนก็ด่าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าล่าสุดนะ ที่มี teaser ออกมาเนี่ย คนก็รู้สึกโอ้โห เฮ้ย โรเบิร์ตแพตติงตันนี่ก็เล่นได้เหมือนกันนะ ก็เป็นแบทแมนได้เหมือนกันนะ ยิ่งแกเนี่ย ไปได้ความเท่มาจากหนังเรื่องเทนเน็ตเนี่ย โอ้โห คนนี่ยิ่งรอติดตามรอดูเลยครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ที่โรเบิร์ตแพตติงตันโดน anti ตอนแรกเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าแกไปเล่นหนังเรื่องทไวไลท์ไง คนก็เลยไปติดภาพนั้นว่า โอ้โห บักหนุ่มนี่บักหน้าขาวเนี่ยนะจะมาเป็นแบทแมนได้ นั่นแหละครับ พอแบบบางทีคนดูก็ติด character ที่อยู่ในจอมากเกินไปเหมือนกันนะ